3 วิธีใช้บัตรเครดิตยังไงให้รวยขึ้นนะคะ วันนี้ก็มาในหัวข้อนี้แล้วก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของการที่ปุ้ยได้ไปรับรู้เกี่ยวกับคนที่มีรายได้สูงๆแล้วหรือคนรวยอะนะคะ ที่ปุ้ยได้แบบไปรู้จักหรือว่าได้สัมผัสหรือว่าได้คุยแชร์ประสบการณ์หรือแม้กระทั่งตัวปุ้ยเองเนี่ย ก็ได้มีประสบการณ์ในการใช้บัตรเครดิตยังไงให้แบบมีเงินเพิ่มเข้ามามากขึ้นโดยที่เราก็ไม่ได้ตกเป็นทาสของมันนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์3วิธีที่ใช้บัตรเครดิตยังไงให้รวยขึ้น ซึ่ง พอปุ้ยโพสต์ข้อความนี้ลงไปนะคะ ก็มีเพื่อนที่อยู่ในเพจเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ของการที่เขาเนี่ยใช้บัตรเครดิตแล้ว ไม่เกิดหนี้แต่ว่าเกิดผลประโยชน์สูงสุดหรือคุ้มค่าที่สุด เพราะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องการเงินนะเนาะปุ้ยจะเห็นแบบคอนเทนต์ที่ปล่อยออกมาเยอะมากเกี่ยวกับการแบบเหมือนใช้บัตรเครดิตแล้วมันเกิดผลเสียกับเรานะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่กล้าเปิดใจที่จะใช้มัน หรือหลายๆคนที่พูดง่ายๆคือ ในเรื่องการเงินล้มเหลวเขาก็มักจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับบัตรเครดิต นะคะ แล้วสุดท้ายเมื่อเขาแบบแก้ปัญหาแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ใช้มันเลย ทั้งที่ ปุ้ยเนี่ย ก็ อยากจะ แชร์ว่า มันบัตรเครดิตเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราอ่ะ คือ ยังไงอะคะ ช่วยให้เราอ่ะสะดวกสบายขึ้น แล้วก็ ช่วยให้เราเนี่ยมีเงินเพิ่มเข้าบัญชีมากขึ้นนะคะ หลายคนก็คงจะสงสัยว่าอ้าวแล้วแบบ มันจะช่วยให้มีเงินมากขึ้นหรือรวยมากขึ้นยังไงอ่ะทำแบบไหนอ่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้ปุ้ยจะมาแชร์3วิธีเนาะ แต่ปุ้ยอยากจะบอกว่าเรื่องบัตรเครดิตเนี่ยถ้าเราเนี่ยไม่มีวินัยในการแบบแบ่งสัดส่วนในการใช้เงินหรือว่าเราชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ยเราไปเปิดบัตรเครดิตใช้เลยแน่นอนค่ะมันจะ ไม่ช่วยให้เราเนี่ยรวยขึ้นแต่ว่าอาจจะทำให้ชีวิตเราดิ่งลงก็ได้เนื่องจากเราเนี่ย บริหารจัดการเงินไม่ได้ดังนั้นปุ้ยอยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเปิดใจใช้บัตรเครดิตแล้วแบบทำให้ตัวเองมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยอยากให้ฝึกวินัยอย่างหนึ่งก่อนที่จะใช้มันนะคะเพราะว่าถ้าเราเนี่ย ใช้มันโดยที่ ยังไงเอ่ย โดยที่เรายังไม่มีวินัยในการใช้เงินหรือบริหารจัดการเงินที่ดีได้เนี่ยมันอาจจะกลับมาเป็น ดาบหรือว่ามีดแทง <laughs> เราให้ชีวิตไม่โอเคก็ได้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือ การใช้บัตรเครดิตเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราไม่ต้องถือเงินสดเนาะแล้วก็ ใช้บัตรตัวนี้จ่ายแทนเงินสดในแบบ ในร้านค้าอะไรต่างๆซึ่งมันก็ช่วยให้สะดวกสบายแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปใช้อยู่ตรงนั้นเนี่ยปุ้ยอยากให้เราเนี่ยบริหารจัดการเงินหรือว่าแบ่งเงินทำหน้าที่ก่อน แบ่งเงินทำหน้าที่คืออะไรคือถ้าเราเนี่ยเจาะจงหรือวางตำแหน่งให้กับเงินทำงานให้เราตามหน้าที่ของมันเนี่ย เราสามารถที่จะแบบเหมือน เชิญ <laughs> เราเนี่ย จะสามารถที่จะนำส่วนที่ต้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยเอามาใช้แล้วเกิด cashback หรือเกิดเงินกลับมาในบัญชีให้เราได้ใช้อีกนะคะซึ่งปุ้ยก็ ทำวิธีนี้แล้วมัน work ก็เลยอยากจะแชร์ว่าใช้บัตรเครดิตยังไงไม่ให้เป็นหนี้แถมรวยขึ้นด้วยนะคะซึ่งคนรวยหลายคนเขาก็ใช้วิธีนี้นะคะเท่าที่ปุ้ยทราบมานะคะก็เลยอยากแชร์สวัสดีค่ะคนที่เข้ามานะคะฝากกดแชร์ให้ด้วยเนาะหรือว่าอาจจะทักทายสวัสดีกันก็ได้ค่ะปุ้ยก็จะได้ทักทายได้ด้วยว่า ใครเข้ามายังไงจะได้แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ถ้ายังไม่มีบัตรเครดิตอยากมีไหมหรือถ้ามีใช้ยังไงให้มันรวยขึ้นนะคะตามที่คนรวย หลากหลายเขาทำกันเนาะอย่างแรกคือเวลาที่เราได้เงินมาค่ะไม่ว่าเราจะเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือทำงานประจำก็แล้วแต่นะคะ เรานะคะจะต้องแบ่งเงินทำหน้าที่ซึ่งแบ่งเป็น3ส่วนนะคะปุ้ยขอแนะนำ 1.1 ก็คือการแบ่ง3ส่วนแบ่งยังไงก็คือแบ่งเป็น50 30 20อันนี้เป็นสูตรการแบ่งเงินนะคะแบ่งเงินทำหน้าที่เนาะ50 30 20เนี่ยคืออะไรนะคะคือ50เนี่ย 50% เนี่ยคือใช้จ่ายที่จำเป็นใช้จ่ายที่จำเป็นมีอะไรบ้างที่เราจะต้องจ่ายต้องใช้มันนะคะก็คือค่าไฟค่าน้ำค่าน้ำมันค่าอาหารซึ่งค่าเหล่านี้ค่าอินเทอร์เน็ตนะซึ่ง ค่าเหล่านี้เราจะต้องจ่าย อยู่แล้วรายเดือนยังไงก็ต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็น คนทำงานประจำหรือว่า เป็นแม่ค้าออนไลน์หรือทำอาชีพอะไรก็ช่างอ่ะเราก็ต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าน้ำมันค่าอาหารอยู่แล้วนะคะ ในส่วนที่2ก็คือ 30% ก็คือจะเอาไว้แบบเหมือน entertain ชีวิตตัวเองไม่ว่าจะเป็นซื้อขนมช้อปปิ้งดูหนังอ่ะคือความบันเทิงของเราอ่ะเราจะต้องมีงบตรงนี้อยู่แล้วเราก็ควรที่จะแบ่ง 30% ของรายได้ที่เราได้มานะคะ สมมุติว่าแบบ ได้เงิน 10,000 บาท50 5,000 บาทเนี่ยก็คือต้องใช้ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าอาหารอยู่แล้วซึ่งเราต้องจ่ายไม่ว่าจะมีหรือไม่มีหรือจะเป็นแม่ค้าออนไลน์เราก็ต้องจ่ายในส่วนนี้เราต้องมี 30% เนี่ยเราก็ต้องดูหนังฟังเพลงซื้อขนมช้อปปิ้ง ไปเที่ยวห้างอะไรอย่างเงี้ยไปท่องเที่ยวอ่ะเราต้องมีเงินในส่วนเนี้ยประมาณ 3,000 บาทอ่ะสมมุติว่ารายได้เดือนหนึ่ง 10,000 อะไรอย่างเงี้ยเนาะและ 20% ก็คือ 2,000 บาทเราต้องเป็นเงินออมทีเนี้ยในส่วนที่จะเอามาใช้ในบัตรเครดิตเนี่ยก็คือในส่วน 50% กับ 30% ซึ่งถ้าเราแปลงจากการจ่ายเงินสดอะเปลี่ยนเป็นการใช้บัตรเครดิตแทนเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีแต้มเหมือนสะสมสแตมป์ในเซเว่นนะคะซึ่งแต้มทำอะไรได้บ้างแต้มสามารถแลกเป็นไมล์ในการ ซื้อตั๋วเครื่องบินหรือว่าเป็นส่วนลดตามสถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวปุ้ยจะขยายความให้ฟังนะคะแล้วมันจะได้อะไรยังไงอีกอันนี้แล้วแต่เนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ แล้วเราจะแปลงจากไอ้ 50% ที่ใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นกับ 30% เนี่ยยังไงเพื่อใช้ในการใช้บัตรเครดิตแล้วไม่ใช้แบบเพลิดเพลินไร้สติหรือสุดท้ายกลายเป็นหนี้นะคะ ซึ่งมันมีวิธีการทำนะคะ หรือว่า ถ้าแบบ3ส่วนเนี่ยมันไม่โอเคก็ลองแยกออกเป็น6ส่วนนะคะเงินที่เราได้มาก่อนที่เราจะนำไปใช้กับบัตรเครดิตเนาะเดี๋ยวปุ้ยขอแจกแจงก่อนนะคะ นี่คือการทำหน้าที่ก็คืออย่างแรก6ส่วนของซิกจาเนาะอันนี้เป็นการบริหารจัดการเงินที่ทุกคนจะต้องรู้นะคะทุกคนจะต้องทำให้เป็นเนาะเพราะว่าถ้าเราบริหารเงินไม่เป็นชีวิตเรานี่แบบดิ่งแน่นอนนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าเราชีวิตเราจะนำไปสู่หายนะแน่นอนเพราะเงินมันเกี่ยวพันกับชีวิตเราไปทั้งชีวิต อย่างแรกเลยค่าใช้จ่ายที่จำเป็น 55% เพื่อความรู้ 10% ทำไมเราจะต้องแบ่งเงินไว้ซื้อความรู้เพราะความรู้คือการเพิ่มศักยภาพเพิ่มความสามารถของเราให้เราสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นดังนั้นถ้าใครมีรายได้แล้วไม่เคยแบ่งเงินไว้ซื้อความรู้เลยคุณจะมีความสามารถเท่าเดิมหรือถอยหลังซะด้วยซ้ำสุดท้ายแล้วรายได้คุณก็จะลดลงลดลงเพราะว่าความรู้คุณเป็นความรู้ที่เก่าแล้วไม่อัปเดตคุณไม่ยอมลงทุนความรู้ให้กับตัวเองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีรายได้มากขึ้นหรือนักขายมือทองจะแบ่งเงินบางคนแบ่งมากกว่า 10% ด้วยซ้ำนะคะในการซื้อความรู้ที่ซื้อมาแล้วเรียนรู้แล้วขายได้มีเงินเข้ากระเป๋าทันทีเขาจะแบ่งส่วนนี้ไว้เนาะแล้วก็ส่วนที่3คือให้รางวัลชีวิต 10% เพื่อการเกษียณเพื่อ อนาคตแล้วก็บริจาคอันนี้ก่อนจะเตรียมตัวก่อนที่จะใช้บัตรเครดิตนะคะส่วนใหญ่คนรวยที่ใช้บัตรเครดิตเขามีการบริหารจัดการเงินแบบนี้แทบทุกคนนะที่ใช้บัตรเครดิตแล้วรวยอะนะคะ อ่ะแล้วก็ทีนี้ค่ะปุ้ยอะอยากจะ adapt หรือประยุกต์ให้เราฟังว่า ทำยังไงให้ค่าใช้จ่ายที่เราใช้ทุกวันเนี่ย แล้วใช้บัตรเครดิตแล้วมันมีเงินกลับเข้ามาในกระเป๋าของเราอะนะคะ ก็คือวิธีการแรกนะคะ ก็คือการนำค่าใช้จ่ายเนี่ย ไปใช้จ่ายเช่นค่าน้ำค่าไฟแทนที่เราจะจ่ายเงินสดใช่ไหมคะ เราก็ ใช้บัตรเครดิตจ่ายแทนแต่ปุ้ยอยากจะบอกว่าทุกๆครั้งที่เราจ่ายบัตรเครดิตออกไปสำหรับมือใหม่นะคะปุ้ยแนะนำให้มีบัตรเครดิตเพียง1ใบเท่านั้นอย่ามีเยอะนะคะมีเยอะเราก็จะแบบเหมือนอยากใช้เยอะเราก็จะ อาจจะเกิดความโลภหรือว่าอยากจะใช้เงินเกินความสามารถของเราซึ่งมันไม่โอเคแน่นอนสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดใช้ปุ้ยแนะนำให้ฝึกใช้ก่อน1ใบให้เชี่ยวชาญก่อนนะคะให้มีเงินกลับเข้ามาในกระเป๋าแล้วเราค่อย adapt มี2ใบ3ใบก็แล้วแต่เลยนะคะปุ้ยแนะนำว่ามือใหม่ควรจะมี1ใบและ1ใบนั้นนะคะควรที่จะเป็นธนาคารเดียวกันกับแอปที่เราใช้ในมือถือเช่นสมมุติว่าคุณเปิดบัญชีของ บัตรเครดิตของกรุงไทยคุณก็ควรที่จะมีแอป online banking ของกรุงไทยด้วยเพราะว่ามันจะผูกเชื่อมกันระหว่างบัญชีในธนาคารออนไลน์และบัตรเครดิตนะคะของปุ้ยก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ว่าของปุ้ยเนี่ยคือใช้ของ KTC ซึ่ง KTC ก็เป็นเครือข่ายของกรุงไทยนะคะซึ่งเงินเดือนปุ้ยเนี่ยผ่านกรุงไทยอยู่แล้วมันก็เลยทำให้ อนุมัติบัตรได้ง่ายขึ้นแล้วก็เพิ่มวงเงินอะไรได้ง่ายอันนี้คือมือใหม่ควรที่จะใช้บัตรเครดิตเดียวกันกับ แอปธนาคารที่เราใช้อยู่หรือว่าถ้าเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็ต้องเป็นกสิกรอยู่แล้วเนาะนะคะประมาณนั้นก็อาจจะเปิดบัตรเครดิตของกสิกรเหมือนกันเพราะว่าเวลาที่เราใช้บัตรเครดิตปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้หักจากบัญชีของเราในทันทีวิธีการแบบนี้จะทำให้เราได้แต้มแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีเงินกลับเข้ามาได้ในบัญชีได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ใช้เงินเกินตัวด้วยนะคะได้แต้มจากการที่เรา หักเอาบัตรเครดิตจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต ค่าน้ำมัน นะคะทุกอย่างจะเป็นแต้มหมดเลยแล้วมันจะเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินก็คือถ้าเป็นของ KTC ก็คือ 1,000 แต้มสามารถแลกกลับมาเป็น100 บาทเข้ามาในบัตรได้สมมุติว่าเราใช้บัตรเครดิต200อย่างเงี้ยพอเราใช้กลับมาได้100ก็เหมือนว่าเขาใช้หนี้ให้เรา100อ่ะอีก100เราก็เอาเงินในบัญชีปิดได้อะไรเงี้ยโอนชำระได้เดี๋ยวนั้นนะคะอันนี้คือการใช้ยังไงให้รวยเนาะแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะคะถ้าอยากให้มันแบบ ได้ work เลยสำหรับแม่ค้าออนไลน์เนาะก็คือการรับของใน Shopee ในแอป Shopee เนี่ยมาขายลงใน Facebook ไม่ว่าจะเป็นใน Marketplace ในแฟนเพจในเฟซส่วนตัวนะคะซึ่งปกติถ้าเราแบบซื้อของใน Shopee อยู่แล้วอะนะคะการใช้บัตรเครดิตเนี่ยมันก็จะช่วยเราเหมือนกัน นั่นก็คือถ้าแบบเราขายของในช่องทางอื่นแล้วลูกค้าโอนเงินมาให้แล้วอ่ะแทนที่เราจะโอนเงินสดเข้าไปใน Shopee เราก็ใช้บัตรเครดิตแทนพอเราใช้บัตรเครดิตแทนปุ๊บเราจ่ายปุ๊บใช่ไหมคะเราก็กินกำไรกับลูกค้า1ต่อแล้วเราได้1ต่อละแล้วต่อที่2อ่ะก็คือยังไงคะคือเราใช้บัตรเครดิตปุ๊บ พอเราหักบัตรเครดิตเสร็จเราก็ต้องหักเงินจากในบัญชีซึ่งมันเชื่อมต่อกันอยู่แล้วหักเข้ามาจ่ายในบัตรเครดิตปุ๊บนะคะเราก็จะได้แต้ม แล้วอย่างที่2คือถ้าเราซื้อผ่านแอปเขาเรียกว่าเปิดแอป Shopee แทนที่เราจะกดแอป Shopee แล้วสั่งปุ๊บไม่ค่ะเราเปิดผ่านแอป ShopBack นะคะผ่านแอป ShopBack แล้วมันจะมีช่องทางการเข้าไปยัง Shopee ถ้าเราสั่งผ่านทางนี้เราได้แต้มบัตรเครดิต1แล้วเราได้เงินคืนจากการซื้อของใน Shopee กลับไปยังแต้มใน ShopBack ได้ด้วยแล้วพอมันได้ประมาณ150 บาทมันก็จะกลายเป็นเงินสดกลับมาที่บัญชีของเราเป็นเงินจริงๆอันนี้คือการใช้บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาดนะคะโอนปุ๊บ ใช้ปุ๊บเราต้องโอนเงินในบัญชีใส่คืนไปปั๊บไม่ต้องรอ30วันนะคะเพราะว่าการรอ30วันก็อาจจะทำให้เราลืมก็ได้แต่ว่าบางคนบริหารจัดการเงินได้ดีไม่หลงไม่ลืมหรือว่ามีการเขียนความจำได้ง่ายๆเนี่ยมันก็ช่วยให้เราขยายวงเงินหรือขยายระยะเวลาในการชำระได้ถึง30วันโดยที่ ไม่คิดดอกเบี้ยนะคะแล้วก็เวลาใช้บัตรเครดิตเราจะจ่ายแบบขั้นต่ำนะเพราะว่ามันคือหายนะดีๆนี่เองนะคะดอกเบี้ยสูงมากและบัตรเครดิตไม่เหมาะกับการกดเงินสดออกมาใช้ค่ะดอกเบี้ยแพงเหมือนกันแพงกว่าบัตรเงินสดด้วยดังนั้นใช้บัตรเครดิตจ่ายอะไรแทนแต่อย่ากดเงินสดออกมาเนาะประมาณนั้นเนาะค่ะ และทีนี้ก็คือ พอเราแบบจ่ายผ่านแบบ Shopee อ่ะ เวลานั้นเราก็จะได้ coin ใน Shopee แล้วเราก็สามารถที่จะซื้อของแล้วก็เอา coin เนี่ยไปแลกได้อีกมันก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นมาอีกได้ด้วยนะคะ แล้วอย่างที่สองก็คือการที่เราซื้อของผ่าน Shopee เนาะแล้วแบบมาขายใน Facebook ส่วนตัวโดยใช้บัตรเครดิตเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถผ่อนชำระได้ถึงแบบโอ้โหกว่าจะจ่ายก็อีก30วันอะเราเอาไปขายก่อนเราก็ได้ทุนได้กำไรมาก่อนซึ่งวิธีการแบบนี้คือการใช้ บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาดเนาะอ่ะก็คือเหมือนเอาไปลงทุนของในแอป Shopee อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบถ้าใครแบบโอ้ย คือทำยังไงคะซื้อของจาก Shopee มาลงขายใน Facebook ส่วนตัวโดยไม่ต้องซื้อได้ไหมขายของในอากาศได้ไหมก็มีแนะนำในคอร์ส สอนขายของใน Marketplace นะคะซึ่งปุ้ยเนี่ยมีวิธีการแนะนำว่าขายของแบบโดยเอา ของใน Shopee มาลงขายยังไงโดยที่เรายังไม่ต้องลงของเนาะวิธีการที่ปุ้ยขายอยู่เนี่ยปุ้ยก็คือใช้วิธีการคือ เอาของใน Shopee มาลงขายใน Marketplace ก่อนยังไม่ได้ จ่ายเงินอะไรใดๆทั้งสิ้นพอลูกค้าโอนเงินมาปุ๊บเนี่ยแทนที่ปุ้ยเนี่ยจะโอนเงินลูกค้าซื้อเลยทันทีปุ้ยก็ให้หักผ่านบัตรเครดิตแล้วปุ้ยก็โอนเงินของลูกค้าเนี่ยเข้าไปจ่ายในบัตรเครดิตปุ้ยก็เลยได้2เด้งคือได้แต้มด้วยนะคะสะสมแต้มเนี่ยสามารถเอาไปแลก พวกร้านอาหารต่างๆในห้างดังๆหรือว่าการท่องเที่ยวโรงแรมต่างๆเนี่ยก็ได้สิทธิ พิเศษอะไรหลายอย่างมากได้ราคาพิเศษราคาประหยัดที่ มากกว่าที่เราใช้เงินสดจ่ายด้วยซ้ำนะคะซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่ดีมากๆถ้าใช้เป็นเนาะ แต่หลายคนก็พูดมันอยู่ในแง่ร้ายมากเลยทั้งที่มันก็ไม่ได้ร้ายอะไรขนาดนั้นมันดีซะด้วยซ้ำถ้าเราแบบ ใช้บัตรเครดิตปุ๊บแล้วเราโอนเงินใน mobile banking จ่ายปั๊บอย่างเงี้ย ก็คือ เราได้แต้มด้วยอ่ะ แล้วพอครบ1,000 แต้มมันก็กลายเป็นเงิน100 บาทกลับมาค่ะมันก็ work ตรงนี้แหละดีกว่าเราใช้เงินสดเฉยๆยังไงเราก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันอยู่แล้วแล้วทำไมเราแค่เปลี่ยนวิธีการจ่ายแค่นั้นเองอะนะคะแทนที่จะจ่ายเป็นเงินสดเนาะเราก็จ่ายเป็นบัตรเครดิตแล้วก็โอนเงินจาก banking เข้าไปก็คือจบเลยอันนี้คือคนรวยที่เขาใช้กันนะคะ คือจ่ายปุ๊บโอนปั๊บอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าใช้ไม่คล่องก็ใช้บัตรเดียวไปเลยผูกไปเลยนะคะหรือว่าลูกค้าซื้อปุ๊บเราก็จ่ายปั๊บเลยจ่ายผ่านบัตรเครดิตแล้วก็โอนจ่ายชำระเดี๋ยวนั้นเราก็จะกลายเป็นคนขายที่ชาญฉลาดนะคะคือ ซื้อของ Shopee มาขายไม่จมทุนนะวิธีการแบบนี้เห็นไหมคะคือการใช้บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาดเนาะเราก็สามารถเก็บกำไรได้ทันทีโอนจ่ายคืนในบัตรตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลยไม่ต้องรอ30วันเนาะมันก็จะเห็นเงินเห็นกำไรนะคะแล้วก็ วิธีที่3ที่จะทำให้เราเนี่ยมีเงินเพิ่มมากขึ้นจากการใช้บัตรเครดิตนะคะนั่นก็คือการออมซื้อทองนะคะจากบัตรเครดิตซึ่งมันสามารถแบ่งจ่ายเป็น10เดือน12เดือน6เดือนอย่างเงี้ยโดย ไม่คิดดอกเบี้ยเลย 0% สมมติว่าเรา มีบัตรเครดิตเราก็เอาบัตรเครดิตเนี่ยไปซื้อทองนะคะทอง1บาทณเวลาเนี้ย 28,000 เราก็สามารถที่จะแบบผ่อนชำระเดือนละ 2,800 อย่างเงี้ยไปจนครบ10เดือนได้มันก็กลายมาเป็นทองคำแล้วอีก10เดือนข้างหน้าเนี่ยมันก็อาจจะทองคำมันอาจจะขึ้นไป 3,000 35,000 36,000 อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือขึ้นมา 30,000 อ่ะมันก็เห็นกำไรหน่อๆแล้วใช่ไหมคะ เห็นกำไรได้ทันทีอ่ะสมมติว่า เราผ่อนชำระ10เดือนแล้วในเดือนที่5เนี่ยทองขึ้นไปถึง 35,000 แล้วเราเอาทองที่เราซื้อมา 28,000 เนี่ยไปขาย แล้วเราเอาทุนมาปิดอ่ะมาปิด 28,000 อ่ะเห็นกำไรแล้วค่ะเท่าไหร่คะ 35,000 ก็กำไร 7,000 นี่คือการใช้บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาดนั่นก็คือการเอาไปลงทุนต่อนะคะประมาณนี้แล้วก็วิธีที่3นะคะ การลงทุนกับความรู้นะคะนั่นก็คือตอนนี้มันมีคอร์สออนไลน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วคอร์สออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นคอร์สออนไลน์ที่สอนให้เราทำมาหากินหรือว่าทำเงินกับมันได้ทันทีแล้วตอนนี้ค่ะคอร์สออนไลน์ต่างๆเนี่ยเท่าที่ปุ้ยเห็นหรือที่ปุ้ยได้ไปเรียนนะคะก็มีอยู่2เจ้าที่รับบัตรเครดิตนะคะก็อาจจะเป็นของครูนิดหน่อยด้วยที่รับบัตรเครดิตซึ่งมันก็โอเคมากๆเนาะสมมุติว่าคอร์สนั้นนะมันราคาแพงมากๆนะคะเราก็เอาบัตรเครดิตเนี้ยจ่ายแล้วก็ขอผ่อนจ่ายเป็นกี่เดือนก็ว่าไป3เดือน6เดือนเป็นการลงทุนความรู้เนาะแล้วก็ไปซื้อคอร์สออนไลน์นะคะที่เสริมทักษะในการที่เราแบบเอาไปทำปุ๊บแล้วทำเงินกับมันได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยเอาไปเรียนรู้ทักษะที่ทำเงินกับเราได้นะคะการตัดต่อวิดีโอหรือว่าการใช้คำเขียนคำทำเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็ใช้วิธีการใช้บัตรเครดิตนะคะจ่ายนะคะเพื่อนำความรู้ไปต่อยอดให้เกิดกำไรพอมันเกิดกำไรแล้วนะคะเราก็เอาไปจ่ายบัตรเครดิตก่อน30วันนะคะมันก็จะเห็นกำไรแล้วก็ทุนไม่จมด้วยนะคะอันนี้เป็นการ ใช้บัตรเครดิตยังไงให้รวยขึ้นนะคะหรือ ของปุ้ยเนี่ยก็จะพูดให้ฟังว่า เมื่อก่อนเนี่ย ก่อนปุ้ยจะมีเงินล้านแรกอะเนาะ ตอนนั้นเนี่ยก็คือฐานเงินเดือนของเรามันไม่พอที่จะทำบัตรเครดิตนะคะตอนนั้นปุ้ยก็ติดลบอะคือไม่มีเงินออมซะด้วยซ้ำแต่แบบว่าด้วยความที่เราเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกคอร์สออนไลน์ว่าเราทำเงินได้หรือไม่ได้ปุ้ยแนะนำให้ อย่าด่วนตัดสินให้ดูข้อมูลย้อนหลังของผู้สอนนะคะเช่นของปุ้ยเนี่ยไปเรียนกับอาจารย์เอเทนนะคะซึ่งตอนนั้นน่ะคอร์ส i9 ปุ้ยจำได้เลยเป็นแบบ เหมือนนำความรู้ มาทำเป็นคอร์สแล้วก็สอนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตอนนั้นราคา 7,900 เมื่อ5ปีที่แล้วมันแพงมากสำหรับคนฐานเงินเดือน ไม่ถึง 20,000 ตอนนั้นเนาะปุ้ยก็แบบไปกดบัตรเงินสดยูเมะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยมันจะทำเงินกับเราได้ไหมรู้แต่ว่าเขา ไม่อาแบบเบอร์แบบงงๆแต่แบบว่าอาจารย์แกให้ทำอะไรปุ้ยก็ทำแบบฝึกตามนั้นเลยนะคะแล้วก็มีต้นแบบโมเดลอีกท่านหนึ่งที่เคยเรียนแล้วประสบความสำเร็จอะเราก็เดินตามเขาอะนะคะปรากฏว่าวันที่เปิดขายคอร์สเนี่ยแบบอาจารย์เทนแกก็ช่วยเนาะมันก็ทำให้เราเนี่ย มีเงินกลับเข้ามาทันทีเลยอะคิดดูว่าปุ้ยลงทุน 7,900 ครั้งแรกที่ปุ้ยได้เงินกลับมาก็คือ 35,000 ปุ้ยก็มีเงินไปปิดแล้วก็ได้กำไรด้วยแล้วปุ้ยก็มีทุนที่จะแบบเหมือน ไปจ่ายการเรียนออนไลน์มาเพราะทุกๆครั้งที่ปุ้ยลงทุนเนี่ยปุ้ยก็ได้เงินกำไรหรือว่าได้ฝึกทักษะความสามารถในการขายมากขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้มันก็ดีมากๆเลยซึ่งอาจารย์เอเทนแกก็เปิดรับเป็นบัตรเครดิตเนาะแม้กระทั่งอาจารย์บัณฑิตก็เปิดรับเป็นเครดิตมันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงความรู้ในราคาสูงที่ไม่กดดันตัวเรามากนะคะคือจ่ายแบบผ่อนจ่ายได้แบบ5เดือน6เดือนเงี้ยด้วยปริมาณเงินที่น้อยคือไม่ได้ ใส่เงินก้อนใหญ่ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีในการชำระบัตรเครดิตเนี้ยอันนี้คือคนรวยอ่ะเขาก็ใช้วิธีการแบบนี้นะคะก็คือใช้บัตรเครดิตจ่ายแล้วก็ผ่อนชำระไปนะคะทำให้ไม่กระทบค่าใช้จ่ายประจำเดือนที่เรามีทุกๆเดือนอย่างนี้เราก็สามารถเจียดกำไรเนี้ยไปลงทุนกับความรู้ได้นะคะคนรวยมักจะเอาเงินไปลงทุนก่อนแล้วได้กำไรกลับมาเขาถึงไปซื้อความสุขถึงไปซื้อท่องเที่ยวหรือว่าไปกินอาหารหรูๆซื้อ แล้วไปซื้อรถนะคะเขามีเงินเขาลงทุนก่อนแล้วเขาเอากำไรเนี่ยไปใช้ชีวิตมันแค่ 5% หรือ 10% เท่านั้นแต่ไอ้ 5-10% เนี่ยก็สูงกว่ามนุษย์เงินเดือนอย่างเราแล้วแต่มนุษย์เงินเดือนของเราหรือหลายคนที่ยังไม่ได้รวยอ่ะส่วนใหญ่แล้วได้เงินเดือนมาปุ๊บไม่ลงทุนความรู้เลยค่ะซื้อความสุขให้ตัวเองทันทีเข้าร้านหรูๆซื้อรองเท้าแพงๆหรือ ไปท่องเที่ยวโดยใช้บัตรเครดิตแล้วผ่อนชำระทีหลังอ่ะแบบนี้มันไม่ work เพราะว่ามันไม่สามารถทำเงินให้เรากลับมาได้แต่คนรวยยอมลงทุนกับตัวเองอาจจะไปเรียนบุคลิกภาพหรือแต่งตัวให้สวยขึ้นแล้วเขานำบุคลิกภาพหรือ การที่เขาแต่งตัวสวยเนี่ยออกไปเป็นนักขายหรือ present หรือสร้างความน่าเชื่อถือให้คนเนี่ยซื้อ product เขาซื้อสินค้าเขากลับมาแล้วได้กำไรแต่คนเราหรือว่าคนธรรมดาทั่วไป ได้เงินมาแต่งตัวให้สวยเพื่อโชว์ให้คนอื่นดูแต่ไม่มีเงินหรือรายได้กลับมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ work หรือเราอยากใช้ชีวิตเหมือนคนรวยแต่เราเอาเงินทั้งชีวิตของเราเลยอะที่จะต้องไปใช้รายได้อย่างอื่นอะทั้งหมด 100% อะไปซื้อความฟุ่มเฟือยเหมือนคนรวยมันก็เลยทำให้เราเป็นหนี้แต่คนรวยไม่ใช่นะคะไอ้ที่เห็นเขาโชว์หรือเห็นเขาเข้าร้านแพงๆเขาใช้เงินแค่ 10% หรือ 1% จากกำไรที่เขาสร้างมาทั้งนั้นนะคะประมาณนี้นะคะก็ ประมาณนั้นก็ลองเอาทริควิธีที่ปุ้ยแนะนำไปทั้ง3วิธีเนี้ยไปใช้ดูนะคะเผื่อว่า จะได้ไอเดียดีๆหรือว่าเพื่อนๆที่ใช้บัตรเครดิตแล้วมีเงินเพิ่มเข้ามาในกระเป๋าหรือ ทำให้เกิดความสะดวกสบายกับตัวเองมากขึ้นหรือยังไงเนี่ยก็ลองแชร์เข้ามาใน โพสต์นี้ด้วยนะคะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเพราะคอนเทนต์เนี่ยมันไม่ค่อยได้รับความสนใจปุ้ยก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเนาะแต่ว่า ถ้าเราแบบใช้บัตรเครดิตอย่างถูกต้องหรือถูกวิธีมันก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ย ได้ชีวิตที่เป็นทางลัดมากกว่าคนทั่วไปถ้าเราใช้บัตรเครดิตเหมือนคนทั่วไปแน่นอนค่ะ มันก็ทำให้เราเนี่ยตกเป็นทาสของเงินแต่ว่าคนรวยเนี่ยเขาใช้บัตรเครดิตโดยที่เขาเป็นเจ้านายของเงินเพราะเขาเนี่ยได้ระบุว่าเงินทุกครั้งที่เขาใช้เนี่ยเขาจะให้เงินเนี่ยไปทำหน้าที่อะไรบ้างไม่ใช่แบบใช้เบอร์เบลอแบงค์แบงค์หรือไม่มีการวางแผนเลยแต่เขาได้มีการวางแผนแล้วว่าเฮ้ยถ้าใช้อันนี้มันต้องได้เงินกลับมานี่นะเขาลงทุนกับบัตรเครดิตอย่างนี้นะเขาต้องได้เงินกลับมาหรือว่าเป็นแต้มอะไรต่างๆกลับมาให้เขาเนี่ยเกิดผลประโยชน์สูงสุดกับเขานะคะส่วนใหญ่ปุ้ยจะเห็นแบบ จ่ายปุ๊บโอนปั๊บทั้งนั้นน่ะคือใช้บัตรเครดิตปุ๊บแล้วโอนเงินใส่เข้าไปปั๊บทั้งนั้นนะคะคนรวยเขาใช้กันแบบนี้มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย ไม่มีหนี้หรือว่าแบบเฮ้ยมีรายได้กลับมา นะคะหรือแบบไม่มีผลกระทบอะไรกับรายได้ของเขาเลยนะคะปุ้ยก็อยากแบบเหมือนอยากให้สังคมเนี่ย ปล่อยคอนเทนต์แบบนี้มาเยอะๆพวกเราคนไทยก็จะได้แบบใช้บัตรเครดิตอย่างถูกวิธีอะเนาะประมาณนั้นแล้วก็ มือใหม่ปุ้ยแนะนำให้เลือกบัตรเครดิตที่เป็นไงคะที่ ไม่เสียค่าธรรมเนียมอะเนาะไม่เสียค่าธรรมเนียมรายปีนะคะเพราะว่าถ้าแบบเสียค่าธรรมเนียมรายปีก็อาจจะทำให้เรามีรายจ่ายเพิ่มขึ้นนะคะประมาณนั้นก็หวังว่าคอนเทนต์ในวันนี้จะมีประโยชน์เนาะเดี๋ยวปุ้ยอาจจะแบบสรุปหรือว่า ทำเป็นข้อความให้เราได้อ่านกันง่ายๆก็ได้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ หลายๆคนที่เข้ามาฟังหรืออาจจะฟังย้อนหลังก็แล้วแต่นะคะก็หวังว่า บทความนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนค่ะแล้วก็อวยพรให้ทุกคนนะคะใช้บัตรเครดิตยังไงแล้วก็รวยขึ้นรวยขึ้นนะคะลองเอาทริควิธี3วิธีนี้ไปทำดูค่ะยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ